หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางพาเที่ยววันนี้ จะพาขึ้นรถไฟ KIHA 183 ไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองเพชรบุรีกันค่ะ เริ่มต้นที่สถานีกรุงเทพค่ะ เข้ามาเราก็จะเห็นต้นซากุระโดดเด่นสวยงาม เสริมบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่น เข้ากับขบวนรถไฟ KIHA 183 ขบวนรถไฟสีขาวม่วง ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้รับมอบมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ วันนี้จะพาเราเดินทางไปยังเมืองเพชรบุรี ตามความขวัญที่ว่าเขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม มาค่ะ ตามเราไปรู้จักเมืองนี้พร้อมๆกันนะคะ มากับขบวนรถไฟทริปพิเศษทั้งทีต้องมีบริการพิเศษค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารเช้าสไตล์เมืองเพชรพร้อมกับของที่ระลึกสุดพิเศษ จากการรถไฟแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีให้กับเฉพาะนักท่องเที่ยวขบวน KIHA 183 เท่านั้นนะคะ นอกจากจะได้ชมวิวสองข้างทางแล้ว การบรรยายให้ความรู้ของวิทยากร ยังทำให้การเดินทางตลอด 3 ชั่วโมง ไม่น่าเบื่อเลยนะคะ
จองวันแรกอะนะวันที่เปิดวันแรกแล้วก็ไปยืนที่ช่องจอง ที่กรุงเทพอภิวัฒน์เขายังไม่ให้จองนะพอจองเวลาอยู่พอ 8:30 เป้งยื่นเลยก็จองได้ทั้งสองทริปคนที่รู้จักเนี่ยก็อยากจองด้วยกันนะเนาะจองไม่ได้เข้าใจว่าแค่ประมาณเที่ยงอะไรเนี้ยก็เต็มหมดละโดยเฉพาะทริปนี้นะ
และเมื่อมาถึงสถานีรถไฟเพชรบุรี จากรถไฟเปลี่ยนมาโดยสารด้วยรถรางเที่ยวพิเศษ ที่พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศชุมชนคลองกระแซง ชุมชนเล็กแสนสงบ เดินมาไม่ไกลเราก็จะเจอบ้านไม้ทรงโบราณ ที่บอกเล่าเรื่องราวของมิตรชัยบัญชา พระเอกตลอดกาลของคนไทยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ชุมชนตลาดริมน้ำแม่น้ำเพชรบุรีที่มีสตรีทอาร์ตมีน้องแมวอิริยาบถต่างๆจากฝีมือศิลปินเมืองเพชรให้ได้แชะและแชร์ความน่ารักนี้ด้วยนะคะเดินไปนิดเดียวค่ะก็จะได้เวลาพักขาให้คลายเมื่อยมาแวะชิมข้าวแช่อบควันเทียนเสิร์ฟมาพร้อมกับลูกกะปิปลากระเบนผัดหวานไชโป๊ผัดหวานของร้านข้าวแช่แม่ออนข้าวแช่สูตรเด็ดที่มีมาตั้งแต่ปี 2524 ราคาสบายกระเป๋าแค่ 20 บาทเท่านั้นค่ะ รองท้องกันไปแล้วนะคะเที่ยงตรงพอดีค่ะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วนะคะที่ชุมชนแห่งนี้มีเมนูให้เลือกหลากหลายทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงสูตรเมืองเพชรที่ต้องทานกับซอสพริกขนมจีนทอดมันปิดท้ายด้วยขนมหวานลอดช่องน้ำตาลโตนดหอมน้ำตาลโตนดแท้ๆใครอยากกินก็แวะมาที่ชุมชนแห่งนี้ได้เลยค่ะ อิ่มแล้วพากันไปต่อที่วัดพระพลาชัยชมการเชิดหนังใหญ่สมบัติทางวัฒนธรรมไทยซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นการแสดงชั้นสูงและมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมเด็จเจ้าแตงโมที่วัดใหญ่สุวรรณารามวัดเก่าแก่ที่มีศิลปะสมัยอยุธยาให้ได้ชมกันค่ะภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมเทพชุมนุมพระพุทธรูปปางมารวิชัยพระพุทธรูปที่มีนิ้วพระบาท6นิ้วและศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายที่ศาลาการประเรียนซึ่งเดิมเป็นตำหนักที่ประทับของพระสรรเพชรที่8หรือพระเจ้าเสือ มาเมืองเพชรทั้งทีต้องมาสัมผัสพระราชวังคู่เมืองที่พระรามราชนิเวศหรือวังบ้านปืนสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นที่ประทับแปรพระราชฐานสถาปัตยกรรมยุโรปแบบบาโรกและอาร์ตนูโวเน้นความทันสมัยโออาเที่ยวชมกันได้แบบเพลินๆเลยค่ะ และที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้นั่นก็คืออุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือเขาวังสัญลักษณ์ของเมืองเพชรบุรีนั่นเองค่ะเขาวังเป็นโบราณสถานตั้งอยู่บนยอดเขาสูงกว่า 92 เมตรสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ในยุคล่าอาณานิคมของตะวันตกทำให้ที่นี่มีสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบนีโอคลาสสิกผสมผสานกับสถาปัตยกรรมจีนบนเขาวังจะแบ่งเป็น 3 ยอดหลักๆได้แก่ยอดเขาด้านทิศตะวันตกเป็นที่ตั้งของพระราชวังที่ประทับเช่นพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์และพระที่นั่งปราโมทมหายสวรรค์เป็นต้น ด้านยอดเขาด้านทิศตะวันออกเป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมเพชรและวัดมหาสมณาราม ซึ่งภายในโบสถ์ฝาผนังทั้ง4ด้าน จะมีภาพเขียนสีฝีมือครูอินโคง นอกจากนี้ยังมีวัดพระแก้วน้อยด้วยนะคะ ซึ่งช่วงที่เรามานั้นเขามีการจัดงานพระนครคีรีครั้งที่ 36 ยิ่งใหญ่ตระการตา ภายในงานยังมีการแสดงพลุดอกไม้ไฟ นิทรรศการเทิดพระเกียรติ การจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อป อาหารพื้นบ้าน ขนมพื้นถิ่น สินค้าพื้นเมืองเพชรบุรี ของดีของอร่อยของเด็ด และกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ งานจะมีไปถึงวันที่ 26 มีนาคมเป็นวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นสายเที่ยวสายช็อปต้องห้ามพลาดกันนะคะ
ก็เป็นคนชอบประวัติศาสตร์ อย่างยิ่ง ครับ ชอบเที่ยวประวัติศาสตร์ชอบเที่ยวอารยธรรมครับก็ติดตามมาตลอดก็ชอบแล้วก็เป็นทริปที่หลากหลายโดยเฉพาะมีองค์กรหลายองค์กรเข้ามาช่วยกันจัดเป็นทริปที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะให้ความรู้ให้แรงต่างมีตลอดเวลาดีมากครับ
และใครสนใจท่องเที่ยวกับรถไฟสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้เข้าไปติดตามที่เว็บไซต์ หรือเพจทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทย ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย